สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไอราดาจีเมเลขที่แปดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวรรณ จำปาทอง เลขที่เจ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนิฟาเดียกุลแวเลขที่สิบเก้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ที่ตั้งของสะพานดำนะคะ อยู่ใกล้ตลาดเก่า ตำบลสะเต็ง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา
สะพานดำ สะพานดำ เป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำปัตตานี ใต้สะพานมีอุโมงค์ รถยนต์สามารถลอดผ่านได้ และเป็นจุดชมวิวที่ชาวบ้านชอบมาถ่ายรูปคู่กันกับสะพาน และชาวบ้านยะลานิยม ใช้เป็นสถานที่ถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง หรือถ่ายรูปครอบครัว รวมถึงผู้ที่รับบัณฑิตใหม่ สะพานดำมีลักษณะเป็นเหล็กสีดำและมีทางเดินและมีทางผ่านรถให้คนได้เข้าเมืองได้ด้วยค่ะ
ทำไมผู้คนชอบผ่านทางสะพานดำ หนึ่ง วิวสวย สอง ที่ถ่ายรูปสวย สาม เดินทางเร็วขึ้น
I want you out in the pouring rain. I want you down on your knees, praying to God that I feel the same. I'm right here, baby, so please hold me.